โอ้เฮโยสวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับผม MenGPalen กับเกม Uma Musume Pretty Derby เช่นเคยนะครับ โดยเมื่อเช้าเนี่ยได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรม GW Hijack Gold Ship เข้ามาแล้วนะครับ หรือคือในช่วงของ Gold Ship Week นั่นเองนะ โดยอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะมี mission ให้ทำแล้วก็ยังมีของต่างๆเนี่ยแจกด้วย เดี๋ยววันนี้เราไปดูดีกว่าครับว่ากิจกรรมเนี่ยให้อะไรเราบ้าง และ mission ของ Gold Ship เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง วันนี้ครับผมได้สรุป ห้าสิบห้า mission ทั้งหมดเนี่ยมาแล้วให้เราเนี่ยไปทำได้อย่างง่ายดายเลยนะ โอเคครับ งั้นเราไปดูในส่วนของเนื้อหาคลิปกันเลยครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับจะแบ่งเนื้อหาออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการล็อกอินแจกของนะครับ การล็อกอินแจกของเนี่ยจะเป็นในส่วนของที่ Gold Ship เนี่ยแจกเพชรให้กับเราเลยครับทุกวันที่เราล็อกอินเข้าไปโดยจะแจกวันละ ห้าร้อยหกสิบสี่ เพชรนะครับ ซึ่งมันก็มาจากคำว่าโกรูชิที่หมายถึง Gold Ship นั่นแหละครับเขาคนญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าโกรูชิที่จะอ่านว่า ห้าหกสี่ นะครับ ก็เลยแจกเพชรวันละ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นจำนวน สิบ วันรวมทั้งหมด ห้าพันหกร้อยสี่สิบ เพชรเลยนะ อันนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ อย่าขาดนะครับล็อกอินนี้ ต่อให้เราไม่ได้เล่นหรืออะไรเนี่ย เราเข้ามาล็อกอินเฉยๆเก็บเพชรไว้ก็ได้ครับ เพื่อให้เราไม่เสียโอกาสนะ ต่อมาครับในส่วนที่สองครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรม Gold Ship Mode นะครับ Gold Ship Mode เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเล่นโหมดอาชีพหรือโหมดที่เราฝึกมาครับ แต่จะมีโหมดพิเศษให้เราเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะมีความยากเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆมันก็ไม่น้อยเท่าไหร่หรอก อันค่อนข้างอันตรายอยู่นะตามที่ผมลองเล่นดูคือจากที่เล่นชิวๆก็อาจจะต้องคิดเรื่อง stat กับ skill ดีๆหน่อย อ่ะโหมดนี้เนี่ยก็จะ แจกเงินได้เพิ่มกับเราเลยครับ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านในเกมถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะผมว่าก็ทำให้ผู้เล่นที่เรากำลังพูดถึงกันว่า อุ้ยแจกเพชรช่วงนี้เนี่ยเพชรเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเท่าเงินหรอกใช่ครับ ตอนนี้ Gold Ship ได้มาแจกเงินให้เราครับ และไอ้เลข หนึ่งจุดสอง ล้านนี้เนี่ยผมว่ามันก็ได้ reference มาจากอะไรบางอย่างในปี สองพันสิบห้าเนี่ยอืมแต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในปีนั้นถูกไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหม Gold Ship <laughs> โอเคครับ งั้นเราไปดูกันต่อในส่วนของที่สามนะครับในส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนที่ผมจะทำสรุปให้เพราะว่าเป็น mission Gold Ship นะครับ โดยจะเป็น Gold Ship mission ที่มีความยาวทั้งหมด ห้าสิบห้า mission นะครับ เยอะมากนะสำหรับการเล่นในช่วง สอง สัปดาห์นี้นะครับ บอกเลยว่ามีใครไม่ได้อ่าน quest เนี่ยหรืออาจเราไม่ได้ไปดู contract ของมันเนี่ยเราอาจจะทำ quest นี้ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่า quest เนี่ยค่อนข้างจะกระจายหลายกลุ่ม แล้วก็จะเป็นต้องทำอะไรหลายอย่างนะครับ โดยผมได้สรุปมาให้แล้วครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะ โดย quest ทั้งหมดเนี่ยมี ห้าสิบห้า quest นะครับ ผมจะเริ่มไล่เลยนะ quest ที่หนึ่งถึง quest ที่ห้าครับ ให้เราเนี่ยไปคว้าถ้วยแชมป์มาจากสนามซาสึกิโช อ่าคิคุคะโชครับผม แล้วก็ อาริมะคิเนนนะครับ ทาการาสุกะคิเนนครับ แล้วก็เทนโนโชสปริงหรือเทนโนโชฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ อันนี้เกลือเสร็จห้า quest แล้วนะ ต่อไปครับในส่วนของ quest ที่หกถึงสิบหกนะครับ เป็นการชนะ stack นะครับ โดยชนะ จี ที เนี่ยสามครั้ง จี ทู เจ็ด ครั้ง จี วัน สิบหก ครั้ง แล้วก็การชนะแข่งขันรวมทั้งหมด ห้าร้อยสิบหก ครั้งนะครับ quest ที่หกถึงสิบหกเนี่ยก็จะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ quest ที่สิบเจ็ด quest ที่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยเล่นในโหมดอาชีพหรือโหมดที่เราฝึกมานะครับแล้วให้ได้รับสถานะด้านบวกทั้งหมด สี่ ครั้งครับ อันนี้ดูจะไม่ยากเท่าไหร่นะ ต่อไปครับ ในส่วนของ quest ที่ สิบแปด ถึง quest ที่ ยี่สิบห้า เป็นการสะสมแต้มแฟนคลับนะครับ โดยเล่นให้จบในโหมดอาชีพนะครับ โดยเล่น Gold Ship แล้วจบอย่างนี้มีแฟนคลับอย่างน้อย ห้ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเก็บคะแนนแฟนคลับสะสมทั้งหมด ห้าล้านหกแสนสี่หมื่น คะแนนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นการเก็บแฟนคลับ Gold Chip นะครับห้าล้านหกแสนสี่หมื่นนะครับก็คือถ้าเราเล่น Gold Chip ก็เสร็จเซียวสอง mission เลยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ mission ที่ ยี่สิบหก ครับก็คือเราเล่นจบในหมวดอาชีพโดยชนะอย่างน้อย สิบสาม รายการแข่งนะครับอันนี้ก็ต้องไปแข่งเสริมมาหน่อยนะผมว่าน่าจะมีไม่กี่ตัวละครที่สามารถให้เราเนี่ยเป็นมี mission goal นะให้เราวิ่งถึง สิบสาม สนามนะแล้วเราต้องชนะทั้งหมดด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องโฟกัสกันนิดหนึ่งผมเชื่อว่าใครที่เป็นสายเก็บแฟนคลับหรือว่าอะไรแบบนี้น่าจะเคลียร์ตรงนี้ได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปครับในส่วนข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง mission ที่ สามสิบสอง นะครับจะเป็นการสะสมเป้าหมายของสาวม้านะครับก็คือให้เราเล่นผ่าน goal เนาะไปเรื่อยๆนะครับก็คือที่แบบน้องบังคับลงแข่งอะไรเนี่ยหรือบังคับเก็บคะแนนเราก็ทำให้ผ่านครับผมโดยผ่านทั้งหมด สามร้อย ครั้งก็จะถือเป็นการเสร็จห้า mission นะครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของส่วนของข้อที่ สามสิบสาม นะครับก็คือพาสาวม้าเนี่ยออกเดทสิบสอง ครั้งในโหมดอาชีพนะครับก็คือพาไป relax หน่อยนะครับ ข้อที่ สามสิบสี่ ถึงข้อที่ สี่สิบสอง นะครับเป็นการพูดถึงในการเล่นโหมดทีม trial นะครับโดยเล่นให้ชนะสนามระยะไมล์สามครั้งระยะกลางสี่ครั้งระยะยาวหกครั้งนะครับ แล้วก็เล่นในโหมดทีม trial ทั้งหมดห้าสิบสี่ครั้งครับ สะสมคะแนนในการเล่นโหมดทีม trial ทั้งหมด ห้าล้านหกแสนสี่หมื่น คะแนนนะครับแล้วก็ได้รับ stack โบนัสในโหมดทีม trial ทั้งหมดยี่สิบสี่ครั้งครับ quest ตั้งแต่สามสิบสี่ ถึงสี่สิบสองก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ต่อไปครับในส่วนของ quest ที่สี่สิบสามถึง quest ที่สี่สิบห้านะครับก็จะเป็นการฝึกในส่วนของการฝึกรุ้งนะครับหรือฝึกแบบ friendship นั่นเองครับก็ให้เราเนี่ยฝึกรุ้งทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสี่ครั้งนะก็จะเป็นการเสร็จ mission ตั้งแต่สี่สิบสามถึงสี่สิบห้านะครับผม ต่อไปครับในส่วนของข้อที่สี่สิบหกถึงข้อที่ห้าสิบเอ็ดนะครับให้ชนะการแข่งในสนามต่างๆนะครับโดยให้แข่งในสนามหัดชินทั้งหมดแปดครั้งครับแล้วก็ชนะในสนาม นาคายาม่านะครับหกครั้งนะครับแล้วก็ชนะสนามเกียวโตห้าครั้งครับโตเกียวสี่ครั้งครับแล้วก็สนามฮาโกดาเตะหนึ่งครั้งนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะรู้สึกไม่เข้าปากยังไงไม่รู้รู้สึกแปลกๆนะครับอันนี้ ต่อไปครับในส่วนของสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ mission ที่ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้านะครับก็จะเป็นการเก็บ mission มาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น mission ที่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้าแล้วก็ mission ที่เคลียร์เรียบร้อยทั้งหมดนะครับก็จะได้รับเพชรแล้วก็รางวัลต่างๆไม่ว่าจะมีเราก็จะมีทั้งตั๋วกาชาด้วยเพชรด้วยอ่าแร่อัปเกรดด้วยแล้วก็ในส่วนของเศษ gold chip ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกิจกรรมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแจกเบิ่มๆเลยนะ ถ้าใครว่างอยู่นะครับผมแนะนำให้พยายามเก็บกิจกรรมนี้ให้ครบนะครับแล้วผมเชื่อว่าไกด์ที่ผมได้ทำให้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเก็บกิจกรรมนี้ได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำอยู่แล้วก็จริงแต่ว่ามันจะมีการโฟกัสเรื่องของจำนวนครั้งเร็วนี้อย่างทีม trial เนี่ยผมแนะนำว่าเราอาจจะต้องเล่นบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าต้องเล่นห้าสิบสี่ครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะอยู่นะเราก็ต้องพยายามเล่นทุกวันเลยเนี่ยก็เข้ามากด skip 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 ไว้ก็ได้ครับก็เป็นการเก็บรางวัลไปเรื่อยนะ ก็หลักๆก็จะแจกประมาณนี้นะก็มีทั้งเพชรเงิน สิ่งอ่าพวกทรัพยากรต่างๆที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครก็แจกมีตัวกาชา มีเพชรด้วย แล้วก็มีเศษของโกชิปจาก mission ด้วยนะ อันนี้ก็แจกค่อนข้างเยอะเลย ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดกิจกรรมนี้ดีๆนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์กิจกรรมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก วันนี้ก็ได้สรุปข้อมูลมาให้ดังนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน เนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็จะจบลงเพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ゴルシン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 シン
ゴルシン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 
ゴルシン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 シン
ゴルシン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 
ゴルシン
ゴルシンゴルシンシンくるっと回ってワオインスタグラムポーズ。